อ่ะพร้อมนะครับ วันนี้เราจะเรียน เกี่ยวกับตัวกลางของแสงนะครับ ทางบ้านเห็นไหม เห็นไหม PowerPoint เมื่อกี้นะ เห็นนะ โอเค แสงนะครับเป็น อย่างหนึ่งที่ทำให้เรามองเห็นนะครับ ทีนี้ แสงมาจากที่ไหนบ้าง แหล่งกำเนิดแสง ดวงอาทิตย์นะครับ ไฟฉาย อื่นๆ ถ้าเราไม่มีแสงเธอคิดว่าเราจะมองเห็นไหม ไม่เห็นนะครับ ทีนี้ สิ่งของบนโลกวัตถุบนโลก ที่แสงมันจะผ่านเนี่ย มันมีอยู่แค่สามประเภทครับ เขาเรียกว่าตัวกลางของแสง อ่ะเรามาศึกษากันก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ หนึ่งตัวกลางโปร่งใส ก็เป็นวัตถุทุกชนิดที่มีลักษณะใสๆอย่างเช่นอากาศอากาศใสไหม ใสนะครับถุงพลาสติกใสน้ำใสเป็นต้นนะครับ ตัวกลางโปร่งต่อมาเป็นตัวกลางโปร่งแสงครับ อะไรก็ได้ที่มันขุ่นๆพอที่จะมองทะลุไปได้หน่อยเช่นกระจกฝ้า กระดาษ พลาสติกที่มีสี แต่ว่ามองทะลุได้ เข้าใจไหม อ่า อะไรอีกอะ ช่วยคิดหน่อยสิ อะไรนะ ที่แบบเราพอพอจะมองผ่านไปได้อะแต่ไม่ชัดอ่ะ อ่ะมีกระจกฝ้า มองผ่านไม่ได้ไหม มันผ่านไม่ได้เนี่ยสิ เออ ผ้าบางๆได้ไหมผ้าบางๆอ่าผ้าบางๆเสื้อบางๆ ซีทู อ่ะเห็นเสื้อ ซีทู ไหมที่พอมองทะลุผ่านได้นิดหน่อย อะไรอีก อ่ะช่างมัน ต่อมาตัวกลางทึบแสงครับ ตัวกลางทึบแสงเนี่ยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มองทะลุผ่านไม่ได้ นะครับอย่างเช่นอะไรบ้างอันนี้น่าจะง่าย ไม้มีอะไรอีก กระเบื้อง อ่ะยกตัวอย่างหน่อยสิคิดหน่อยครูถามเพื่อให้เธอคิดอะไรที่มองทะลุไม่ได้ โต๊ะ เอาวัสดุครับวัสดุ เช่นวัสดุเช่นเหล็กเช่นอะไรพวกนี้ กระดาษอ่ะกระดาษแข็งๆโลหะมีอะไรอีก มองดิอะไรที่มองทะลุไม่ได้อ่ะทะลุไปข้างหลัง กระดานทำจากไม้ อะไรนะ อ่าเดี๋ยวถามทางบ้านมั่ง อ่าดูใครจะเป็นผู้โชคดี อ่ะ คนเนี้ยคนที่ออกกล้องอยู่ตอนเนี้ยที่ขึ้นหน้ากล้องใหญ่ๆอ่ะ อะไรที่มองทะลุไม่ได้บ้างที่เป็นตัวกลางทึบแสง เปิดไมค์ด้วย อะไรนะ คีย์บอร์ดมันทำจากอะไรมันทำจากอะไร มันทำจากอะไรครับพลาสติกอ่าเพราะฉะนั้นพลาสติกก็เป็นหนึ่งในวัตถุทึบแสงเอาอีกสักคนเอาชื่ออะไรเนี่ยคนนี้นะ อ่าคนนี้คนนี้คนที่ออกกล้องอยู่เนี่ย อ่ามีอะไรเป็นตัวกลางทึบแสงบ้าง ที่มองทะลุไม่ได้ลองมองรอบตัวสิ แล้วพูดออกมาเลย เออ มือมองฟ้า อันที่มองทะลุไม่ได้ครับมองแล้วมันทะลุไปข้างหลังไม่ได้ เอาทักอย่างหนึ่งเซรอบตัว อ่าตอบ ขนาดขนาดอยู่ที่บ้านยังกดดันได้ขนาดนี้เนี่ย อ่ะข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน อาริโออะไรเป็นตัวกลางทึบแสงบ้าง อะไรนะ ไม้ เอาเอามันซ้ำมันซ้ำเอาเอารอบรอบตัวที่ที่ไม่ซ้ำ อะไรนะ เฮ้ยนักเรียนเงียบๆอะไรนะ กำแพงทำจากอะไรทำจากอะไร ปูนเพราะฉะนั้นปูนเป็นตัวกลางทึบแสงนะครับรวมถึงก็น่ะเห็นด้านหลังเขาไหมมีอะไรน่ะตรงนี้มีอะไร อันนี้เป็นกระจกเงา กระจกเงาแสงผ่านได้ไหม เธอมองทะลุไปได้ไหมล่ะ ไม่ได้นะครับแสงผ่านไม่ได้โอเค อ่ะต่อต่อ เอ้ยเงียบๆสิครับนักเรียนไม่ทำเสียงอื่นที่มันรบกวนการสอนนะครับ อ่ะทุกคนมีใบงานการทดลองนะครับ การทดลองวันนี้นะครับตัวกลางชนิดต่างกัน จุดประสงค์การทดลองวันนี้ตัวกลางของแสงที่ชนิดต่างกันแสงผ่านได้เท่ากันหรือไม่นะครับสิ่งที่อยากรู้คือแสงมันผ่านได้เท่ากันหรือไม่ และจำแนกตัวกลางได้กี่ประเภท เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตอบกี่คำถามสองคำถามนะครับสรุปไว้ได้สองประเด็นคือแสงตัวกลางแต่ละชนิดแสงผ่านได้เท่ากันหรือไม่และจำแนกตัวกลางได้กี่ประเภทนะครับโดยตารางดังนี้นะครับอันหนึ่งเรื่องของปริมาณแสงที่ผ่านก่อน ถ้าตัวกลางโปร่งใสผ่านได้มากเธอก็ติ๊ก ผ่านได้บ้างก็ติ๊กผ่านไม่ได้เลยก็ติ๊ก ทีนี้มาดูในเรื่องของการมองเห็นเขียนเป็นยังไง โปร่งใสมองทะลุผ่านได้ไหมนั่นแหละถ้าถ้ามองเห็นก็ติ๊ก ถ้าเห็นได้บ้างก็ติ๊ก ก็เขียนว่าเห็นได้บางส่วนอะไรประมาณนี้ทึบแสงไม่เห็นเลยก็ติ๊กที่ไม่เห็นเลยติ๊กถูกนะ อ่ะพร้อมกับการ ดูตัวอย่างแรกครับ ตัวกลางโปร่งใส ครูได้ทำการทดลองไว้ให้แล้วเพื่อให้ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ดูแล้วเข้าใจ อ่ะครูเอาไฟฉาย ส่องตัวกลางโปร่งใส ก็คือกระจกใสเลยกระจกใสๆมองที่มองทะลุผ่านได้ พอมองด้วยสายตาเห็นวัตถุอันนี้คือวัตถุนะครับ ที่ครูมองยืนมองจากทางนี้ จามนะครับผมโควิดใช่ใช่ ดูต่อ ครูมองผ่านตัวกลางโปร่งใสแล้วครูเห็นชัดแบบนี้เลยเห็นต้นไม้ชัดแบบนี้เลย แสดงว่ามองเห็นไหม อ่ะติ๊กที่มองเห็นอันนี้รีบติ๊กไปไหนเนี่ยอย่ามั่วดิ ตอนนี้ตัวกลางโปร่งใสนะครับ ทีนี้ดูแสงครับ แสงผ่านได้ไหม ผ่านได้เยอะด้วยนะครับอาติ๊กที่แสงผ่านได้ ต่อมาตัวกลางโปร่งแสงบ้างครับ เมื่อกี้นี้ตัวกลางโปร่งใส แสงผ่านได้ไหมผ่านได้เห็นวัตถุไหม พอถือขึ้นมามองทะลุผ่านได้ไหม มองทะลุผ่านได้นะครับ ต่อมาตัวกลางโปร่งแสงบ้าง อ่ะ ปรากฏว่าทดทดลองมองก่อนมองไปเห็นไม่ชัดครับแต่เห็นนะแต่เห็นไม่ชัด ดูดิดูดิ เห็นไม่ชัดเห็นเป็นแบบนี้ ก็เขียนไปว่า เอาเอาเอาเรื่องของปริมาณแสงก่อนอ่ะแสงผ่านไปหนึ่งสองสามสี่เจ็ดเส้น ฉายไปเจ็ดเส้นผ่านได้สองเส้นอย่างเงี้ยแสดงว่าแสงทำไม ผ่านได้บ้างแล้วก็มองเห็นวัตถุไม่ชัดเขียนไปด้วยระบุด้วยว่าเห็นแต่ไม่ชัด ต่อมา ทึบแสงครับ อ่านี่ ฉายแสงไป ฉายแสงไปปุ๊บปรากฏว่ายังไง ผ่านได้ไหมแสงผ่านได้ไหม ไม่ได้อ่ะทีนี้พอมองผ่านไปเห็นไหม อ่ะติ๊กไปติ๊กไป เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ นะครับ ทางบ้านดูรู้เรื่องว่า ดูรู้เรื่องไหม ถามก็ไม่ตอบดูรู้เรื่องไหม จดเสร็จยังครับทางโรงเรียน จดเสร็จยัง อ่ากลับมาคิดวิเคราะห์อีกทีหนึ่งตัวกลางโปร่งใสครับทำการทดลองฉายไฟไปปรากฏ อย่าคุยแข่งสิ ปรากฏฉายไฟไปแล้วแสงผ่านได้เยอะไหมครับ ผ่านได้ไหม เอ้ยถามก็ตอบดังๆเออ อย่าให้เปลี่ยนโหมดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนโหมดเป็นอีกเรื่องเลยนะครับ แสงผ่านได้แล้วเห็นชัดไหม ออกมาตัวกลางโปร่งโปร่งแสงเมื่อกี้โปร่งใสนะ ออกมาตัวกลางโปร่งแสง ฉายไฟไปปรากฏว่าแสงผ่านได้ไหม เยอะไหม ผ่านแบบไหน
เห็นผ่านแต่ว่าไม่
ผ่านได้บ้างใช่ไหมแล้วมองไปทะลุผ่านเห็นไหม ไม่ค่อยชัดนะอ่าโอเค ต่อมาตัวกลางทึบแสง เป็นไง ผ่านไม่ได้เลย แล้วปรากฏว่ามองผ่านไปเป็นไง
ไม่มี
ไม่เห็นเลย อ่ะให้เวลาห้านาทีสรุปผลการทดลอง อ่านถ้าไม่รู้จะเขียนยังไงให้อ่านจุดประสงค์การทดลอง ทางบ้านด้วยเตรียมคำตอบไว้เดี๋ยวจะถามทีละคน สามคนเนี้ยนะ อ่าเดี๋ยวครูติ๊กติ๊กให้ทางบ้านดูนะครับว่าทดลองแล้วเป็นยังไง ทางบ้านดูนะ อันนี้โปร่งใส แสงผ่าน แสงผ่านได้มากนะฮะ โปร่งแสงแสงผ่านได้บ้างทึบแสงผ่านไม่ได้เลย มองเห็น โปร่งแสงก็มองเห็น แต่ไม่ชัดนะครับทึบแสงมองไม่เห็น จุดประสงค์การทดลอง จุดประสงค์การทดลองแสงผ่านได้เท่ากันหรือไม่แต่ละตัวกลางเนี่ยและจำแนกตัวกลางได้กี่ประเภทเตรียมคำตอบไว้นะครับสามคน ให้เวลาห้านาทีสรุปซะ สรุปได้ไหม เหลืออีกสองนาทีเขายังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวเราให้ทางบ้านตอบก่อน นะฮะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะสามคนนี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ เสร็จนะ อ่ะ ถามทางบ้านก่อนนะ
คุณค่ะขอไม่ไปเข้างานค่ะ
รีบๆไปเลยเร็วๆกำลังจะเฉลยอ่ะรอเพื่อนอีกสองนาที รอเพื่อนอีกสองนาที อ่ะไม่รอละนานเกินอ่านดูครับ ถามทางบ้านก่อนเพื่อความบันเทิง ฮะ
พรุ่งนี้อาจกินไหน
เป็นอะไรล่ะเขาอยู่บ้าน อ่ะ ถามคนไหนก่อนดีนะ เอานี่ก่อน อ่ะคนนี้ก่อนนะครับ ถามถามคนที่ออกกล้อง อันใหญ่ก่อนนะครับ เอ๊ะ กูจะเอาปากกา อ่า อ่าทำได้นิ่งๆนี้เอาเอียงดีๆตั้งตั้งดีๆ ตั้งดีๆ อ่า
ไม่ค่ะขออย่าเอาไป
เอ๊ะไปขอไม่ขอแล้วนะ พอนะ
คุณครูคะขออนุญาตห้องค่ะ
อ่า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  สรุปการทดลองว่าไงครับ
แสงที่ผ่านได้กับแสงที่ผ่านไม่ได้มีความแตกต่างเพราะวัตถุแต่ละชนิดมีความใสไม่เหมือนกันและแสงก็ผ่านได้ไม่ได้บ้าง
เธอต้องสรุปให้กระชับกว่านี้ ว่าตัวกลางอะไรที่ผ่านได้ตัวกลางอะไรที่ผ่านไม่ได้นะครับอ่ะให้สรุปใหม่นะครับ เอาอีกคนหนึ่งลีโอ สรุปใหม่นะ อ่าลีโอว่ามา อะไรนะ ให้สรุปไงให้สรุป มันบอกว่าอะไร
ผ่านได้แสงผ่านได้
เอาใหม่ช้าๆชัดๆพูดให้เป็นภาษาคนครับ
แสงผ่านได้และผ่าน
สรุปใหม่ครับต้องระบุชัดเจนครับว่าตัวกลางมันมีอะไรบ้างแล้วตัวกลางอันไหนแสงผ่านยังไง สรุปใหม่ เอาคนนี้ยิงแล้วเลยมั้งเนี่ย <laughs> อ่ะสรุปสิสรุปสิ สรุปครับหนึ่งสองสาม ครับ
วัตถุบาง แสงก็สามารถผ่านได้ บางวัตถุแสงก็ไม่สามารถผ่าน
อ่ะทีนี้ระบุ ระบุให้ชัดเจนขึ้นครับว่ามันมีตัวกลางอะไรบ้าง นะครับมันมีตัวกลางอะไรบ้างแล้วตัวกลางแต่ละอย่างอ่ะแสงการผ่านของแสงเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ ทางบ้านนะครับเขาถามว่าตัวกลางชนิด ตัวกลางชนิดต่างกันแสงผ่านได้เท่ากันหรือไม่ นะครับ จำแนกตัวกลางได้กี่ประเภทอ่ะทางทางโรงเรียนจะ สรุปว่ายังไงครับ
แสงผ่านได้ไม่เท่ากัน จำแนกตัวกลางได้สามประเภท
อ่าเพิ่มอีกนิดนึง
ตัวกลาง
ตัวหนึ่งตัวกลางอะไรแสงผ่านได้ยังไง สองตัวกลางอะไรแสงผ่านได้ยังไงสามตัวกลางอะไรแสงผ่านได้ยังไง อ่าเขียนใหม่ให้เพิ่มเพิ่มเติมจะได้ชัดๆละเอียดละเอียด ทางบ้านด้วยนะทางบ้านด้วย นะครับ ทางบ้านด้วย เตรียมคำตอบไว้ใหม่ คำตอบมันมาถูกทางแล้วล่ะเพียงแค่มันยังไม่ละเอียดนะครับ เห็นไหมอยู่บ้านก็เรียนได้ ไม่ต้องเสี่ยงโควิดด้วย ไม่ไม่ไม่ ทางบ้านพอไหม ลีโอเสร็จยังลีโอ พอนะอ่ะถามลีโอก่อน ลีโอเปิดไมค์ตอบเสียงดังฟังชัดสรุปให้ครูฟังใหม่
ตัวกลางไม่เท่ากันและแสงผ่านได้เท่ากัน
ตัวกลางอะไรบ้างไหนพูดมาที่มันมีตัวกลางอะไรบ้าง ตัวกลางที่เรียนไปเมื่อกี้มีตัวกลางอะไรบ้าง โป่งอะไรบ้าง
กระจกเงา
โปร่งใสอ่ะโปร่งใสแสงผ่านยังไง
แสงผ่าน
ได้มากได้น้อยได้ปานกลางได้ยังไงอธิบายด้วย
ได้
ได้มาก อ่ะต่อมาโป่งโป่งอะไรอีก
โปร่งใส
โปร่งใสพูดไปแล้วต่อมาโป่งอะไร
โปร่งแสง
อ่ะโปร่งแสงแสงผ่านได้ยังไงแสงผ่านไหม อ่ะพูดมาเลยครับครูใบ้มาขนาดนี้แล้วไม่ใช่ครูนำครับ อ่ะสำหรับลีโอเดี๋ยว เดี๋ยวครูถ่ายถ่ายทอดสดเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะลงคลิปให้ลีโอเข้าไปเรียนใหม่นะครับ ดูแล้วสรุปไม่ได้ไม่ผ่านนะครับ อ่ะดูเจ้านี่สิ อ่ะสรุปมา สหาย
ตัวกลางแต่ละชนิดมีความบางและทึบไม่เหมือนกัน ทั้งโปร่งใส แสงผ่านได้มาก โปร่งแสง แสงผ่านค่อนข้างได้ทึบ ทึบแสงผ่านไม่ได้
อ่าค่อนข้างดี เจ้าเนี่ยล่ะ อ่าว่ามา
ตัวกลางบางชนิดแสงสามารถผ่านได้ แต่บางชนิดแสงไม่สามารถ
อ่าครูบอกให้เพิ่มเติมด้วยให้ระบุให้ชัดเจนว่าตัวกลางมีกี่ชนิดนะครับอ่าฟังครู เดี๋ยวหลังจบคลิปนี้เธอเข้ามาเรียนใหม่นะ เข้ามาเรียนคือเดี๋ยวครูลงวิดีโอให้เรียนกับวิดีโอแล้วเธอต้องตอบให้ได้ว่าตัวกลางบนโลกนี้มีกี่ชนิดแต่ละชนิดแสงผ่านได้อย่างไรโอเคไหม โอเคนะอ่ะ ทางโรงเรียน สรุปพร้อมกันเริ่ม
แสงผ่านได้ไม่เท่ากัน
ดังๆดังๆ
แยกตัวกลางได้สามประเภท ตัวกลางที่
ตัวกลางที่หนึ่ง
ตัวกลางที่หนึ่งโปร่งใส
ดังๆครับ
แสงสามารถผ่านได้มาก และมองเห็นได้ ตัวกลางที่สองโปร่งแสง สามารถ
แสงผ่านได้ไหม
แสงสามารถผ่านได้มาก มองเห็นแต่ไม่ชัด
ตัวกลาง
ตัวกลางที่สาม ทึบแสง ผ่านไม่ได้
มองเห็นไหม
มองไม่เห็น
อ่าจึงสรุปได้ว่าตัวกลางบนโลกนี้มีสามชนิดนะครับ สามชนิดก็คือโปร่งใส โปร่งแสงทึบแสงนะครับตัวกลางโปร่งใสแสงผ่านได้มากเห็นชัดตัวกลางโปร่งแสงแสงผ่านได้บ้าง มองเห็นแต่ไม่ชัดนะครับตัวกลางทึบแสงนี่มองไม่เห็นเลยเช่นกำแพงอะไรต่างๆนะครับโอเคไหม โอเคเปล่า ถามว่าโอเคไหม
โอเค
อ่าถามมันก็ต้องมีคำตอบนะครับอ่าเดี๋ยวจบการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้สำหรับสามคนนี้นะครับ เอ่อ เนี่ยลีโอกับคนเนี้ยคนเนี้ยกับลีโอนะเดี๋ยวครูโพสต์คลิปแล้วเข้ามาดูใหม่นะสรุปให้ได้ใหม่นะครับ โอเคไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย มีคนเข้ามา
เอาเข้ามา